อัตตวาทุปาทาน อุปทานในความเป็นตัวตน และนั่นคือ สังโยชน์ข้อแรกเลยคือสักกายทิฏฐิ นะ ทิฏฐิหรือความเห็น ในความเป็นตัวตน นะ ก็คือสักกายะความยึดถือว่าตัวตน ความยึดถือรูปว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราความยึดถือเวทนาว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ความยึดถือว่า สัญญา ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ความยึดถือสังขารว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา และความยึดถือจิตมโนหรือวิญญาณว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา คำของพระองค์ใช้คำว่าเอตังมะมะนะออ่างนะเอตัง เอตังมะมะแปลว่านั่นของเราเอโสหมัสมิ แปลว่านั่นเป็นเรา เอโสเมอัตตาแปลว่านั่นเป็นตัวตนของเรา นะ นี่คือเหตุ ของสักกายทิฏฐิ เหตุของความเป็นสักกายะคือเหตุของความยึดถือ โดยความเป็นตัวตนเกิดเพราะอย่างนี้